อาลัยสารวัตรหนุ่มเสียชีวิตแล้วหลังต่อสู้กับโรคมะเร็งมาหลายปี จากกรณีพันตำรวจตรีรุ่งคุณจันทโชติโพสต์เฟซบุ๊กรุ่งคุณจันทโชติเล่าประสบการณ์ต่อสู้กับมะเร็งปอดเมื่อปลายปี 2565 โดยเล่าว่าเป็นตำรวจทำงานหนักพักผ่อนน้อย แต่ชอบออกกำลังกายเป็นชีวิตจิตใจ กินเหล้าสังสรรค์บ้างแต่ไม่สูบบุหรี่ ปรากฏว่าวันหนึ่งมีอาการปวดแขนขวาบวมที่คอ เมื่อไปพบแพทย์ตรวจพบว่าเป็นมะเร็งปอดระยะลุกลามไปที่ต่อมน้ำเหลือง ล่าสุดมีรายงานว่าพันตำรวจตรีรุ่งคุณเสียชีวิตอย่างสงบแล้ว โดยเฟซบุ๊กของพันตำรวจตรีรุ่งคุณได้โพสต์บทความสุดท้ายบอกว่า ตั้งแต่ผมเริ่มป่วยจนถึงตอนนี้ก็1 ปีครึ่งแล้ว มันทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าน้อยคนนักในวัยเดียวกันจะได้ประสบพบเจอเรื่องราวอะไรแบบนี้ มันเหมือนผมกำลังจะมีชีวิตที่สวยงาม มีอนาคตที่สดใส แต่ก็เหมือนมีรถม้าขบวนใหญ่ได้วิ่งชนผมอย่างจัง ทำให้ผมกระเด็นไปไกลแสนไกล จนมาตื่นขึ้นในอีกโลกหนึ่ง ซึ่งมันเหมือนกับเป็นอีกมิติหนึ่งเลย มันเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่วิ่งคู่ขนานไปกับโลก ผมได้เห็นภาพจากท็อปวิว ภาพอันเกิดจากการสวดมนต์ นั่งสมาธิกำหนดลมหายใจ มันเกิดเป็นการหยุดนิ่งชั่วขณะ ผมรู้สึกว่าจิตของผมมันละเอียดขึ้น ทำให้เกิดความเชื่อมโยงเป็นองค์ความรู้อะไรหลายๆอย่าง ใช่ครับ ผมคือคนที่ถูกเลือก จริงๆแล้วคนอื่นที่ประสบพบเจอแบบผมก็ถูกเลือกเช่นกัน แต่น้อยคนนักที่จะออกมาสื่อสารได้ เพราะลำพังที่ต้องต่อสู้กับโรคร้ายนี้ก็ปางตายกันแล้ว มาครับ มาฟังนิทานที่อิงเรื่องจริงเป็นหลักกันว่า เขาฝากผมมาสื่อสารว่าอะไร ตั้งแต่ฟ้าผ่าครั้งใหญ่ในป่าแห่งนั้นในยุคดึกดำบรรพ์มีสัตว์ล้มตายเป็นจำนวนมาก แต่เหตุการณ์นั้นทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมวลมนุษยชาติ นั่นคือบรรดาสัตว์ที่ถูกฟ้าผ่ากลับส่งกลิ่นหอมไปทั่วอันเกิดจากการเนื้อสัตว์ไม่เกรียม มนุษย์ได้ลิ้มลองเนื้อเหล่าเนื้อ กินกันอย่างอร็ดอร่อย และนั่นก็นำมาสู่บทความที่ยังเขียนไม่เสร็จ รุ่งคุณจันทโชติทางช่องกิจกรรมทำกินต้องขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวของคุณรุ่งคุณด้วยนะคะ ทิ้งท้ายกันเหมือนเช่นเคย ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องกิจกรรมทำกิน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับรู้ข่าวสารรวดเร็วก่อนใครค่ะ